กลับมาเบรกกันต่อนะครับกับข่าวของ
ครับ
Bobbi คริสติน่าครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าทางครอบครัวเนี่ยปรึกษากันแล้วว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจของเธอครับ
ครับ อืม
อาการของ Bobbi คริสติน่าบราวน์นะครับทายาทนักร้องสาวชื่อดังผู้ล่วงลับอย่างวิทนีย์ ฮูสตันตอนนี้นะครับยังมีความคืบหน้าหลังตกอยู่ในภาวะสมองตายมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับโดยล่าสุดนะครับมีข่าวลือออกมาว่าทางครอบครัวของเธอนั้นเตรียมรวมตัวกันนะครับเพื่อตัดสินจะถอดเครื่องช่วยหายใจของเธอภายในสัปดาห์นี้ส่วนทางสื่อเรดาร์ออนไลน์นะครับรายงานว่าซิซี่ฮูสตันนักร้องเจ้าของรางวัลแกรมมี่สองสมัยซึ่งเป็นยายของ Bobbi ได้เดินทางมายังแอตแลนตาแล้วนะครับเพื่อประชุมครอบครัวโดยตอนนี้นะครับทางครอบครัวยกอำนาจการตัดสินใจการถอดเครื่องช่วยหายใจนี้นะครับให้เป็นของ Bobbi บราวน์พ่อของ Bobbi คริสติน่านั่นเองส่วนทางด้านสื่อนะครับ Celebrity Dirty Laundry ก็รายงานนะครับว่าซิซี่และแพทฮูส ตัน
Not only does he want me to sing,
ได้โน้มน้าวให้บ๊อบบี้ยอมถอดเครื่องช่วย หายใจของลูกสาวออกเพื่อที่จะได้ให้เธอเนี่ยไปอย่างสงบ
but he wants me to sing one of my mom's songs. Talk about.
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับก็ยังมีคนเมาส์กันว่า
I just gotta open up. It's because I've been smoking a lot of cigarettes.
ที่ซิซี่และแพทนั้นเนี่ยอยากให้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกก็เพราะว่า กลัวว่าเงินมรดกยี่สิบ
From the moment I saw you,
ล้านดอลลาร์ของ บ๊อบบี้เนี่ยจะเหลือน้อยลง
I went out of my mind.
เออ
ต้องเอาเพราะ เอาต้องมาต้องต้องเอามา
I never believed in
จ่ายนะครับค่ารักษาพยาบาล
love at
อืม
นั่นเอง
first sight.
ส่วนทางด้านของดรไมเคิลดีจอร์เจียนะครับแพทย์ทางด้านประสาทวิทยาก็ได้เผยกับเรดาร์ออนไลน์นะครับว่าปกติ
But you got that magic, boy, that is making me fly. And you got
แล้วไม่ค่อยมีคนไข้ที่สมองตายแล้วรักษา
Not only does he want me to sing,
ตัวในห้องไอซียู
but he wants me to sing one of my mom's songs.
นานแบบบ๊อบบี้แต่ว่าทางการแพทย์นะ ครับจะให้อำนาจการ
Talk about.
ตัดสินใจด้านการรักษาพยาบาลแก่ครอบครัว
I just gotta open up. It's because I've been smoking a lot of cigarettes.
และก็ล่าสุดนะครับตอนนี้มีรายงานนะครับว่าครอบครัวของบ๊อบบี้ได้ทำการย้ายตัวเธอออกจากโรงพยาบาล
From the moment I saw you,
Emory University Hospital แล้วโดยนำตัวเธอไปอยู่ที่สถานพักฟื้นแห่งหนึ่งในแอตแลนตาเพื่อรอคอยการตัดสินใจต่อไป
I went out of my mind.
Unresponsive in a bathtub in the couple's townhome off of Holcomb Bridge Road. Police say Brown's husband started C P R while a friend called nine one one.
คือความจริงเนี่ยไอ้ข่าวลือเนี่ยที่บอกว่าพี่น้องของตัวเองเนี่ยจะ
อืม
อยากให้ถอดเพื่อจะได้มรดกน้อยลงตัวหารน้อยลงหรืออะไรแบบเนี้ยไม่น่าลือนะความจริงอะ
อืม ก็จริงมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับแต่ว่ายังไงก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเธอนะครับ
เออ อืม ใช่แล้ว